สวัสดีครับพบผมเซลล์กอล์ฟจากเพจ Mitsu sale Golf และ YouTube Channel นะครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับ ที่บริษัทสุทรมอเตอร์สาขาศรีนครินทร์นะครับ ตอนนี้นะครับก๊อฟอยู่ที่หน้ารถ Mitsu Pajero Sport จี ที Premium นะครับ ที่ยืนอยู่ตอนนี้นะครับ มีทั้งหมด สอง คันนะครับ แต่งเหมือนกันเลยนะครับ เราจะมาตอกย้ำความสำเร็จนะครับของรถ Mitsubishi Pajero Sport นะครับที่ลูกค้านิยมนะครับ แต่ง Sport Rider M นะครับแบบนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเขาจะพาไปรีวิวนะครับว่าเราได้ติดตั้งอะไรบ้างนะครับ ก่อนจะไปดูนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ครับตอนนี้ก๊อฟอยู่ที่หน้ารถของ Pajero Sport จี ที Premium สองคันนี้นะครับแต่งเหมือนกันเดี๋ยวก๊อฟจะรีวิวคันเดียวนะครับ เอาคันนั้นเป็น background ไว้เฉยๆนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มรีวิวกันเลยนะครับ คันนี้นะครับเป็น Pajero Sport จี ที Premium นะครับ เครื่องยนต์คันนี้นะครับจะเป็นแบบ สองพันสี่ร้อย ซีซี นะครับ เครื่องดีเซลนะครับ ก็เดี๋ยวเริ่มดูด้านหน้ากันก่อนเลยแล้วครับ ด้านหน้านะครับก็ ติดตั้งนะครับเป็นโลโก้ Pajero Sport นะครับ ตัวนี้จะเป็นโลโก้ของแท้นะครับอ่าจะเป็นแบบนี้นะครับ จะนิ่มๆนะครับ อันนี้ของศูนย์นะครับ จะเป็นสีดำให้ตัดกับสีตัวรถแบบนี้นะครับ แล้วก็ก๊อฟได้ทำการนะครับ wrap กระจังหน้านะครับ ให้เป็นสีดำนะครับ ให้ดูสปอร์ตนะครับ สวยงามมากเลยนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็ได้ติดตั้งกรอบป้ายของ Ralliart นะครับอ่าแล้วก็ไฮไลท์สำคัญนะครับที่ Pajero นะครับแต่งเยอะที่สุดแล้วก็ขายดีก็เพราะชุดแต่งตัวนี้เลยนะครับ เป็นชุดแต่ง Sport Rider M นะครับตรงนี้นะครับ อันนี้จะเป็นทรง วี ห้า นะครับ มีไฟ Daylight ให้ตรงนี้ด้วยนะครับ เป็นทรงตรงแบบนี้นะครับ ทั้งสองคันแต่งเหมือนกันเลยนะครับ ยอดนิยมมากนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะพามาดูด้านข้างต่อเลยนะครับ ด้านข้างนะครับ ก็ได้ติดตั้งนี่ครับ คิ้วซุ้มล้อนะครับ ให้เข้ากับตัวรถแบบนี้เลย สวยงามนะครับ ชุดแต่งของ Sport Rider M ทรง วี ห้า นี้นะครับ ก็จะมาพร้อมกาบข้างประตูนะครับ อันนี้ยอดฮิตยอดนิยมเลยนะครับ มาพร้อมเส้นสายสีดำตรงนี้นะครับ สวยงามนะครับ แล้วก็ ที่เปิดประตูตรงนี้นะครับก็ได้เพิ่มเบ้ากันรอยนะครับ เป็น Kevlar นะครับ อันนี้ก็ของศูนย์เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็ได้แถมให้นะครับ แล้วก็กระจกมองข้างปกติจะเป็นสีโครเมียมนะครับ อันนี้ก็ได้ทำการ wrap ให้เป็นสีดำนะครับ ให้ดูสปอร์ตสวยงามนะครับ แบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ที่กระจกมองข้างเราก็จะมีไฟเลี้ยวนะครับ เป็น แอล อี ดี ให้ด้วยนะครับ อ่า แล้วก็ตรงนี้ครับกันสาดนะครับ ติดให้เหมือนกันนะครับ ทั้งสี่บานนะครับ แล้วก็รถคันนี้นะครับ ติดตั้งฟิล์มเซรามิกนะครับ ลูกค้าสามารถเลือกความเข้มได้นะครับ ว่าจะเอาแบบความเข้มที่เท่าไหร่นะครับ อันนี้เป็นฟิล์มเซรามิกให้นะครับ แล้วก็ถ้าลูกค้าชอบความสปอร์ตดุดันนะครับ ก็ นี่เลยครับก๊อฟได้เพิ่มนะครับโดยการ wrap นะครับหลังคาเป็นสีดำนะครับจากร้านบอยสติกเกอร์นะครับ wrap ตั้งแต่เสา A-pillar ตรงนี้เลยนะครับยาวไปถึงด้านหลังเลยนะครับตรงราวหลังคาตรงนี้ก็เหมือนกันนะครับได้ทำการ wrap เป็นสีดำเช่นเดียวกันนะครับ อ่านะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันต่อครับว่าได้ตกแต่งแบบไหนกันไปบ้างนะครับไปดูกันครับ ในส่วนหลังรถของ Pajero Sport จี ที Premium คันนี้นะครับก๊อฟได้ wrap สีดำตรงสปอยเลอร์ตรงนี้ให้ด้วยนะครับให้ดูสปอร์ตสวยงามนะครับอ่าแล้วก็ รถคันนี้นะครับเป็นรถมิตซูปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ฉลองครบรอบ หกสิบ ปีนะครับของบริษัทมิตซูมอเตอร์นะครับ อันนี้เราก็ติดตั้งสติกเกอร์ฉลองครบรอบ หกสิบ ปีนะครับอ่าแล้วก็มากันที่ตรงนี้ครับครอบคิ้วโครเมียม ฝาท้ายนะครับแบบมีไฟนะครับอันนี้ก็จะติดเป็นแบบไฟหรี่กับไฟถอยนะครับเท่านั้นนะครับจะไม่ติดเป็นไฟเบรกนะครับถ้าการที่เราติดไฟเบรกเนี่ยมันอาจจะสร้างความรำคาญให้กับผู้ใช้ถนนนะครับที่ขับตามหลังได้นะครับอันนี้ติดอย่างถูกต้องนะครับแล้วก็มากันที่ตรงนี้เลยนะครับ ก็ได้เพิ่มนะครับเป็นชุดแต่ง Sport Rider M ทรง วี ห้า เช่นเดียวกันนะครับก็จะมาพร้อมไฟหรี่นะครับทั้งสองฝั่งนะครับแบบนี้เลยนะครับดูสปอร์ตสวยงามมากครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปดูภายในนะครับว่าก๊อฟได้เพิ่มอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวไปดูกันเลยครับ ครับมาในส่วนของภายในรถนะครับก๊อฟได้ติดตั้งกล้องนะครับเป็นกล้องบันทึกเหตุการณ์ด้านหน้าและด้านหลังนะครับตัวเดียวจบนะครับสามารถดูเหตุการณ์ผ่านแอปพลิเคชันในมือถือได้เลยนะครับเพราะว่ากล้องตัวนี้นะครับมีระบบ Wi-Fi อยู่นะครับสามารถ ดึงไฟล์ภาพลงมือถือได้เลยนะครับก็สะดวกสบายนะครับแล้วก็รุ่นนี้นะครับเป็นปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับมาพร้อมนะครับ Wireless Charge ให้แล้วนะครับตรงนี้นะครับสามารถชาร์จมือถือ นะครับที่มีระบบ Wireless Charge นะครับก็สามารถวางชาร์จได้เลยนะครับที่ตรงนี้นะครับอ่าแล้วก็อีกหนึ่งอย่างนะครับที่สำคัญเลยที่ก๊อฟจะแถมให้กับลูกค้านะครับตรงจอเพดานนี้นะครับอ่าก๊อฟได้ติดตั้งเป็นกล่อง Android Box นะครับ ลูกค้าสามารถดู YouTube Netflix นะครับได้เลยนะครับโดยที่ไม่ต้องตัดต่อสายไฟในการติดตั้งด้วยนะครับอันนี้ก็สะดวกสบายด้วยนะครับ เยี่ยมครับ ครับแล้วเป็นไงกันบ้างครับกับรถ Mitsubishi Pajero Sport จี ที Premium นะครับที่ได้ติดตั้งอุปกรณ์ตกแต่งสุดฮิตนะครับแบบนี้นะครับเป็นรถที่ลูกค้าให้ความสนใจในขณะนี้เลยนะครับก็ถ้าลูกค้านะครับที่สนใจนะครับสามารถขอใบเสนอราคานะครับหรือติดต่อโทรหากอล์ฟโดยตรงได้ที่ ศูนย์ แปด สี่ หก ห้า ศูนย์ หนึ่ง หก สี่ หก นะครับหรือขอใบเสนอราคาที่ ไลน์ นะครับ ก็ ศูนย์ แปด สี่ หก ห้า ศูนย์ หนึ่ง หก สี่ หก นะครับ add ไลน์มานะครับมาขอใบเสนอราคาได้เลยนะครับเดี๋ยวก๊อฟทำใบเสนอราคาให้นะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
Drive your ambition. Mitsubishi Motors.